สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันครูพัดศรีแล้วก็ พี่ๆกระต่ายพี่ๆหมีพี่หมูกันแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนจะพา มาร้องเพลงค่ะ เพลงสร้างบ้านค่ะ มีท่าประกอบด้วยนะคะ เรามาร้องกันเลยค่ะ เรามาร้องเพลงสร้างบ้านกัน2รอบก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำท่าประกอบ2รอบค่ะ เพื่อจะได้จำนะคะ คนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลา คนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลา เมื่อมีลมพายุพัดมา เมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว เมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว บ้านของเขาก็ยังคงอยู่ คนโง่สร้างบ้าน สร้างบ้านไว้บนหาดทราย คนโง่สร้างบ้าน สร้างบ้านไว้บนหาดทราย เมื่อมีลมพายุพัดมา เมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว เมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว บ้านของเขาก็พังทลาย คนมีปัญญา สร้างบ้านไว้บนศิลา คนมีปัญญา สร้างบ้านไว้บนศิลา เมื่อมีลมพายุพัดมา เมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว เมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว บ้านของเขาก็ยังคงอยู่ คนโง่สร้างบ้าน สร้างบ้านไว้บนหาดทราย คนโง่สร้างบ้าน สร้างบ้านไว้บนหาดทราย เมื่อมีลมพายุพัดมา เมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว เมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว บ้านของเขาก็พังทลาย ต่อไปนะคะ เรามาแสดงท่าทางประกอบเพลงสร้างบ้านกันค่ะ คนมีปัญญา สร้างบ้านไว้บนศิลา คนมีปัญญา สร้างบ้านไว้บนศิลา เมื่อมีลมพายุพัดมา เมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว เมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว บ้านของเขาก็ยังคงอยู่ คนโง่สร้างบ้าน สร้างบ้านไว้บนหาดทราย คนโง่สร้างบ้าน สร้างบ้านไว้บนหาดทราย เมื่อมีลมพายุพัดมา เมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว เมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยว บ้านของเขา ก็พังทลายคนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลาคนมีปัญญาสร้างบ้านไว้บนศิลาเมื่อมีลมพายุพัดมาเมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยวเมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยวบ้านของเขาก็ยังคงอยู่คนโง่สร้างบ้านสร้างบ้านไว้บนหาดทรายคนโง่สร้างบ้านสร้างบ้านไว้บนหาดทรายเมื่อมีลมพายุพัดมาเมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยวเมื่อฝนตกหนัก แม่น้ำก็ไหลเชี่ยวบ้านของเขาก็พัง ทลายเราก็ร้องเพลงสร้างบ้านกันจบแล้วนะคะ เป็นไงคะเพลงสร้างบ้านทำง่ายแล้วก็สนุกใช่ไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพัดศรีแล้วก็พี่หมีพี่กระต่ายพี่หมูนะคะสำหรับวันนี้เราทุกคน ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ